สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนวิธีการ ชั่งวัตถุดิบนะคะ การใช้ตาชั่งดิจิตอลนะคะ ใครมีรุ่นไหนก็ใช้รุ่นนั้นได้เลยนะคะ หลักๆมันก็จะมีปุ่มอยู่ประมาณ สามสี่ ปุ่มนะคะ แล้วก็ปุ่มเปิด อันนี้คือปุ่ม tare ปุ่ม Unit นะคะ แล้วปุ่ม พี ซี เอส อันนี้คือเป็นการเลือกหน่วยนะคะ หน่วยของตาชั่งมันก็จะมีเป็น กรัม เป็นกิโลกรัม เป็นมิลลิลิตร หรือก็เป็น นะคะ หน่วยที่เราจะใช้บ่อยๆก็จะเป็นอยู่ที่หน่วยกรัมนะคะ หน่วยกรัมแบบนี้ ตัว G นี้นะคะ เวลาสมมุติว่ามือเราไปโดนแล้วมันหน่วยไอ้สามเหลี่ยมเล็กๆเนี่ยค่ะ มันไปชี้ที่ตรงที่อื่น วิธีการจะกดกลับมาก็คือกดคำว่า Unit นะคะ Unit กดขึ้นไปให้มันไปชี้ตรงกรัมนะคะ อันนี้สำคัญนะคะ เพราะถ้าเกิดมันไปชี้ตรงอื่นแล้วเราไปชั่งสูตรเราจะเพี้ยนได้นะคะ เสร็จแล้ววิธีการชั่งก็คือ เราส่วนหน่วยแทเราเราจะอธิบายอีกทีนึงนะคะ กดชั่งแล้วก็เอาภาชนะขึ้นได้เลย อ่าแล้วมันจะมีน้ำหนักของภาชนะใช่ไหมคะ นี่ค่ะคือประโยชน์ของปุ่มแท แล้วก็กดปุ่มแทปุ๊บ เป็นการตัดน้ำหนักของภาชนะออกจะเท่ากับศูนย์ มันหมายถึงว่าตัวเลขหน้าจอนี้ก็คือจะเป็นน้ำหนักของวัตถุดิบที่เราจะใช้ต้องการชั่งเท่านั้นนะคะ อ่าเราจะชั่งให้เป็นตัวอย่างสัก สอง สาม สี่ รายการนะคะ อันนี้เป็นแป้งนะคะ ในสูตรของเราเราจะใช้อยู่ที่เจ็ดสิบกรัมนะคะ แล้วก็สามารถตักลงไปเลยอยู่ที่เจ็ดสิบกรัม ตาชั่งของเราจะไม่ได้ละเอียดมากนะคะ จะไม่มีจุดทศนิยม แต่ถ้าของใครมีจุดทศนิยมก็ใช้ได้ก็ดีเลย จะละเอียด จะเห็นหน่วยที่ละเอียด มากๆ อันนี้ในสูตรเราใช้เจ็ดสิบกรัมนะคะ เราใช้เจ็ดสิบกรัม ก็ชั่งอยู่ที่เจ็ดสิบกรัมได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าตาชั่งใครมีจุดทศนิยมแบบ สองสาม ตำแหน่งอย่างเงี้ย เราก็อาจจะ หกสิบเก้าจุดเก้า อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ มันบวกลบได้นิดหน่อยเนาะ แต่แนะนำก็คืออย่าให้เกินเจ็ดสิบ ตามสูตร เพราะว่ามันจะมีผลในการคำนวณต้นทุนนะคะ แล้วทีนี้ก็โอเค เราจะใช้ ผงฟูนะคะ อยู่ที่ สองจุดห้าถึงสาม กรัมนะคะ เราใช้ได้เลย อย่างที่บอกตาชั่งเราไม่ละเอียดเนาะ ไม่มีจุดทศนิยม มันก็จะขึ้นเป็น สาม กรัมไปเลยนะคะ อันนี้ อันนี้ก็คือเสร็จแล้วชั่งสองอย่าง ใน ภาชนะหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันเป็นประเภทเป็นผงเป็นแป้งเหมือนกัน ต่อไปเราจะชั่งน้ำตาลให้ดูนะคะ ตัวน้ำตาลในการใช้ เราจะแบ่งเป็นสองส่วนเนาะ ส่วนหนึ่งเราจะใช้ ยี่สิบห้า กรัม ในการผสมเนื้อแป้งนะคะ แล้วอีกส่วนหนึ่งเราจะใช้อีก ห้าสิบ กรัมในการตีมือแรงเนาะ อันนี้เราชั่งตัวส่วน ยี่สิบห้า กรัมก่อน ให้ดูก่อนนะคะ ก็คือเอาภาชนะวางแล้วก็กดปุ่มแท่ให้หน้าจอมันเท่ากับศูนย์ให้สามเหลี่ยมมันชี้ตรงกรัมนะคะ ตรงนี้สำคัญนะ อย่าสูตรผิดเพี้ยนได้นะคะ อันนี้ก็คือ ยี่สิบห้า กรัม นะคะ น้ำเปล่าเราจะใช้อยู่ที่ หกสิบ กรัมค่ะ หรือ สามสิบ มิลลิลิตร ถ้าเกิดเราไม่อยากชั่งเรามีที่วัด ถ้วยตวง หกสิบ มิลลิลิตร ค่ะ พูดผิด ใช้ หกสิบ มิลลิลิตร ได้ หรือถ้าใครอยากชั่งอย่างเดียวก็คือ หกสิบ ม หกสิบ กรัมนะคะ ปริมาณเท่ากัน เสร็จแล้วเราก็ ต่อไปเราก็จะชั่งน้ำมันนะคะ ตัว ภาชนะมันน้ำหนักเท่ากันเนาะ เราก็ไม่ต้องกดแทก็ได้ ก็แค่เราสังเกตว่าหน้าจอมันเท่ากับศูนย์หรือเปล่าเนาะ ในการชั่งในแต่ละครั้ง เพื่อที่จะให้สูตรมันไม่เพี้ยนนะคะ ตัวน้ำมันของเราอ่ะในสูตรเราจะใช้น้ำมันรำข้าวนะคะ เราจะไม่ใช้น้ำมันปาล์มเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดใช้น้ำมันปาล์มเราเคยลองแล้วมันมีกลิ่นฉุน นิดๆนะคะ มัน ไม่ดีต่อสุขภาพด้วย เราก็เลยเลือกใช้น้ำมันปาล์มนะคะ เราชั่งที่ ห้าสิบ กรัม โอเค อ่า ก็ รอชั่งให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวตัววัตถุดิบใช้อะไรบ้างยังไงบ้าง เดี๋ยวเราค่อยอ่าไปบอกในรายละเอียดคลิปต่อไปนะคะ ว่าเราวัตถุดิบเรามีอะไรบ้าง ชั่งปริมาณเท่าไหร่นะคะ ส่วนคลิปนี้จบแล้วนะคะ